เดี๋ยวเราไปคุยท่านอนุชิตพิพิธกุลนะครับผู้อำนวยการเขตสายไหมเพราะวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่ชุมชนแห่งหนึ่งที่เขตสายไหมเนี่ยนะครับดังกันทั้งประเทศเลยนะนะครับว่าติดกันเหมือนกับผู้ว่าติดกันยกหมู่บ้านนะท่านผอครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ อืม สวัสดีค่ะท่านผอคะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านท่านเล่าให้ฟังหน่อยครับท่านครับที่เขตสายไหมเนี่ยการติดเชื้อติดกันอยู่ตรงไหนจำนวนเท่าไหร่ครับท่านครับ
คืออย่างนี้ครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่า ชุมชนพูนทรัพย์นะครับซอยเพิ่มสินสิบแปดนะครับเป็น ชุมชนที่มีบ้านเรือนประชาชนประมาณสองร้อย สิบหกหลังคาเรือน
ครับ
แล้วก็มีประชาชนพี่น้องประชาชนในชุมชนนี้ประมาณเก้าร้อยคน
ครับ
ค่ะ
มีการตรวจตรวจหาเชื้อครั้งแรกในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
พบผู้ติดเชื้อเนี่ยสิบห้าคน เข้าสู่กระบวนการรักษาตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีการตรวจอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบเก้า
ครับ
นะครับ ก็พบอีกสิบเจ็ดคน
สิบเจ็ดนะครับ
นะครับ
สิบเจ็ดคนค่ะ
ครับรวมเป็นสามสิบสองคนนะฮะ
ครับ
ก็เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราก็จะนำเข้าศูนย์พักคอยของเขตสายไหม ในวันนี้ฮะคงได้ข้อสรุปกัน ว่าจะเข้าศูนย์พักคอย เอ่อกี่คนแล้วก็จะประสงค์จะเข้า ทำการรักษาตัวที่บ้านหรือ home isolation เนี่ยกี่กี่คนนะครับก็
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็แยกตัวออกออกมาอยู่ที่ศูนย์พักคอยของชุมชนแล้ว หรือที่เรียกกันว่า semi ซี ไอ ก็คือเป็น ศูนย์พักคอยย่อยของชุมชนนะครับแยกตัวออกมาจากครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ในขณะนี้เนี่ยนะครับสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร นะครับโดยศูนย์บริการสาธารณสุขที่หกสิบเอ็ดนะครับได้ ร่วมกับเขตนะครับได้ทำการตรวจหาเชื้อให้กับพี่น้องประชาชนที่เหลืออยู่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ นะครับก็ข้อมูลเบื้องต้นไม่ได้ติดเชื้อมากเหมือนที่ เอ่อเป็นข่าวนะครับใช่ครับ
ข่าวออก <laughs> เออเออบอกติดกันทั้งหมู่บ้านเลยตกใจแล้วนะ
ก็คือยอดเรายังอยู่ที่สามสิบสองคน ใช่ครับยอดเรายังอยู่ที่สามสิบสองคนนะครับในขณะนี้นะฮะที่การตรวจไปสองครั้ง
เออ เดี๋ยวผมทวนผมทวนท่านผออีกทีนะครับท่านครับเอ่อเราเราเริ่มตรวจพบครั้งแรกนี่คือสิบห้ากุมภาพันธ์ตอนนั้นพบสิบห้าคนนะครับ
ครับ ครับ สิบห้าครับสิบห้าครับ
สิบห้ากุมภาพันธ์พบสิบห้าคนที่ติดเชื้อถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเข้าระบบการรักษาของสาธารณสุขเราเข้าไหนครับท่านครับอยู่ เอช ไอ ซีไอ
เอ่อ
หรือโรงพยาบาล
เอช ไอ ก็คือทำ home isolation ก็แยกกันตามเอ่อ คลินิกหน่วยบริการที่ขึ้นทะเบียนไว้กับสปสชนะครับ
ครับ
ก็แยกก็แยกกันไปฮะว่าหน่วยบริการที่ไหนจะรับได้
อืมอืม
กี่เคสนะครับก็ตอนนี้ก็ มีส่งยาส่งอาหารนะครับที่ให้กับผู้ที่ทำ เอช ไอ แล้ว
ครับ
นะครับในชุดวันที่สิบห้าก็ครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วก็ทางทางทางเขตเองโดย
ครับ
ศูนย์ศูนย์ อี โอ ซี เขตก็ก็ก็ติดตามผลอยู่นะครับในเรื่องนี้ว่าว่า สถานการณ์เรียบร้อยดีหรือไม่นะครับ
ทั้งสามสิบสองรายที่ติดเชื้อยืนยันแล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ เอช ไอ ทั้งหมดไหมท่านครับหรือว่าจุดพักคอย
เอ่ออยู่อยู่สิบสิบห้าคนแรกอยู่ เอช ไอ ฮะก็คือรักษาตัวที่บ้าน
ครับ
ส่วนสิบเจ็ด สิบเจ็ดคนหลังเนี่ยบางส่วนก็เอ่อทำเข้าทำ เอช ไอ แล้ว นะครับบางส่วนอยู่ที่ศูนย์พักคอยของชุมชน
ครับ
เพื่อที่จะรอรอหน่วยบริการเนี่ยติดต่อกลับซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องเข้าไปดูด้วยว่าถ้า
ครับ
วันนี้ไม่เรียบร้อยหรือหรืออย่างไรเนี่ยเราจะนำเข้าศูนย์พักคอยของ เขตสายไหมนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่วัดลาดนิยมธรรม หรือวัดหนองผักชีนะครับซึ่งตอนนี้ยังรับได้อยู่
อืม
ห้าสิบถึงหกสิบเตียงนะครับยัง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 รับได้อยู่ ซึ่งก็จะรวมถึง
ครับ
รวมถึงผู้ที่ตรวจเจอในวันนี้ด้วยนะครับที่กำลังตรวจอยู่ในขณะนี้ครับซึ่งตอนนี้ก็มีคนมา
ครับ
ตรวจเนี่ยประมาณรวมๆหนึ่งร้อยคนแล้วนะฮะตอนนี้
ตรวจ เอทีเค
นะฮะ
ใช่ไหมครับท่านนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับโดยสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครฮะ
อืม ครับมีอาการหนักไหมสามสิบสองรายมีบ้างไหมครับหรือว่า
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี
อาการหนักที่จะต้องจะต้องเอ่อเข้าเข้าเตียงพยาบาลเตียงฉุกเฉินยังไม่มีนะครับตอนนี้
ถ้าถามว่า ถ้าถามว่าสามสิบสองคนนี้มีคนป่วยไหมคือคือคำว่าหนึ่งมีติดเชื้อแน่นอนติดเชื้อแต่ป่วยไหมหรือว่าติดเชื้อแล้วป่วยด้วยหรือยังไงครับอาการถ้าพอจะมีบ้างอะไรเงี้ย
เออยังครับยังครับเป็นผู้ติดเชื้อก็เป็นเอ่อคนทั่วไปนะฮะยังไม่มีคนป่วย ก็คืออาจจะมีอาการบ้างเล็กน้อยนะฮะอาจจะมีอาการบ้างเล็กน้อยก็ก็คงเป็นสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยแหละครับที่มีอาการไม่มาก
อ่า เล็กน้อย
ซึ่งถ้าเข้าสู่กระบวนการรักษาได้เร็วแยกตัวออกจาก คนในครอบครัวและคนใกล้ชิดได้เร็วเนี่ยก็ก็ก็จะ คาดว่าจะจะระงับยับยั้งการแพร่ระบาดได้ครับตอนนี้
ครับ
ทั้งทั้งเขตกับ
ท่านครับนอกจากชุมชนนอกจากชุมชนพูนศิลป์ตรงนี้แล้วเนี่ยพูนทรัพย์พูนทรัพย์เนี่ยนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับผม
ในพื้นที่สายไหมยังมีพื้นที่อื่นอีกไหมครับท่านครับที่พบการติดเชื้อและระบาดอยู่ครับยังมีอีกไหมฮะ
เอ่อที่เป็นลักษณะระบาดเป็นกลุ่มก้อนแบบเนี้ยเอ่อไม่มีนะครับเป็นลักษณะกระจายทั่วไป เช่นสถานประกอบการเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับแล้วก็
ครับ
เอ่อประชาชนตามบ้านนะครับที่เอ่อไปรับเชื้อมาจากที่ทำงานบ้างหรือผู้ใกล้ชิดบ้างก็มีเอ่อประปรายนะครับไม่มีลักษณะเป็นคลัสเตอร์แบบนี้
ครับ ปลาปลายอืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องเรียนว่า เอ่อถ้านับ เอ่อเป็นต่อแสนคนประชากรนะครับต่อแสนคนต่อผู้ป่วยเนี่ย ของเขตสายไหมก็ยังถือว่าอยู่ในอัตราที่ไม่สูงมากนะครับเนื่องจากว่าประชากรของเราเนี่ยสองแสนกว่าคนนะครับเขตนี้
ครับครับ
ถ้าเทียบกับจำนวนผู้ป่วยแล้วก็คิดเป็นร้อยละออกมาต่อประชากรแสนคน ก็ยังถือว่าไม่สูงมากนะครับตอนนี้
เฉลี่ยวันละเท่าไหร่ท่านครับที่สายไหมเนี่ยครับ
เอ่อเฉลี่ยก็ไม่แน่นอนครับบางวันเอ่อถึงร้อยก็มีบางวันก็อยู่หลักสิบนะครับไม่แน่นอนครับไม่ไม่แน่นอนครับ
อืมไม่แน่นอน ครับ
ครับผม
เอ่อแล้วในแคมป์ที่พักคนงานมีบ้างไหมครับท่านครับก่อสร้าง
แคมป์ที่พักคนงานก่อนหน้านี้นะครับก่อนสายพันธุ์โอมิครอนมานี่มีนะครับ มีแต่ว่าก็นายจ้างก็ดูแลก็เข้าสู่ระบบการรักษาไปเรียบร้อยหมดนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ที่ก่อสร้างที่เราได้รับรายงานมา มีหนึ่งที่นะครับมีคนป่วยประมาณสี่คนซึ่งนายจ้างก็ได้ดูแลไปครบถ้วนหมดแล้วนะครับจากข้อมูลของฝ่ายการสาธารณสุขนะครับ
ครับ ทีนี้ท่านครับพอคือตอนนี้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็คือเน้นการรักษาตัวที่บ้านระบบ
นะครับ
เอช ไอ ถ้าอยู่ เอช ไอ ไม่ได้ก็มี ซี ไอ ใช่ไหมครับในชุมชนเนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เอ่อพอ อันนี้ก็จะเห็นภาพรวมทั้งกรุงเทพว่าโอเคสายไหมเราทำยังไงเขตอื่นก็คงไม่ต่างกันก็คือว่าพอคนพบว่าตัวเองติดเชื้อจากการตรวจ เอ ที เค ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะตรวจ เอ ที เค
ค่ะ
เขาจะหนึ่งโทรไปที่โทรไปที่สปสชหนึ่งสามสามศูนย์หรือประกันสังคมแล้วแต่สิทธิ์ของเขาหรือโทรไปสำนักงานเขตสายไหมใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับ ครับแล้วก็และ และใช่ครับใช่ครับยี่สิบคู่สายของห้าสิบสำนักงานเขตนะครับ
ครับ
ครับเราก็จะรับลงทะเบียนแล้วก็ เข้าสู่กระบวนการ เอช ไอ ซี ไอ ก็คือ รักษาตัวที่บ้านหรือว่าศูนย์พักคอยก่อน
ครับ
นะครับเว้นเว้นแต่ว่าแนวแนวทางในขณะนี้นะเว้นแต่ว่ามีอาการ ที่มีอาการเยอะนะครับเช่น
ครับ
ค่าออกซิเจนต่ำ นะครับและมีอาการข้างเคียงอันนี้ฮะเราก็จะ ได้ประสานทางสถานพยาบาลโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร
ครับ
หรือโรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่ผู้ป่วยคนนั้นมีต่อไปนะครับ
อืมผมสมมติครับท่านผอ.อนุชิตครับว่าสมมติว่า
ค่ะ
ครับ
ผมตรวจ เอ ที เค แล้วก็ พบว่าติดเชื้อผมก็โทรไปที่เขตสายไหมถูกไหมครับของเบอร์ของเขตสายไหมใช่ไหมครับ
ครับ ได้ครับแต่ละเขตจะมียี่สิบคู่สายครับอยู่
ยี่สิบคู่สาย
มีภูมิลำเนาอยู่ท้องที่ไหนก็โทรเขตนั้น
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมครับท่านฮะ
นะครับก็จะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับจะมีเจ้าที่รับสายแล้วก็บันทึกข้อมูล
ครับ
นะครับสอบถามข้อมูลเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นการคัดกรองเบื้องต้น
ครับ
แล้วก็จะส่งเรื่องส่งเรื่องเข้าระบบนะครับแล้วก็ ก็จะมีการประเมินนะครับแล้วก็ การโทรเข้าไปเนี่ยเราก็จะขอผลนะครับขอเบอร์โทรศัพท์ขอ รายละเอียดเอาไว้นะครับเพื่อการสอบถามข้อมูลนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะครับโดยเป็นเจ้าที่ฝ่ายการสาธารณสุขหรือว่าจะเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับที่ก็คือโดยคุณหมอเนี่ยนะครับก็จะ
ครับ
คัดกรองนะครับคัดกรอง เบื้องต้นว่าจะทำ ก็ดูระดับอาการว่าสามารถที่จะทำการรักษาตัวที่บ้านนะครับหรือที่เรียกว่า Home Isolation ได้หรือไม่
ครับ
นะครับถ้าอาการถ้าอาการเยอะนะครับก็ ก็เข้าทำ เอช ไอ ไม่ได้ นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ก็แยกออกไปอีกนะฮะถ้าทำ เอช ไอ ไม่ได้ก็เป็นกรณีที่ว่าอาการไม่เยอะแต่ว่าในบ้านมีหลายคนมีข้อจำกัดเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องแรงต่างไม่สามารถแยกจากคนในครอบครัวนะครับก็จะ ส่งตัวเข้าศูนย์พักคอยนะครับซึ่งมีมีทุกเขตเช่นเดียวกันนะครับในขณะนี้ นะครับ
ครับ
ก็แยกกันนะครับศูนย์ศูนย์พักคอยก็เป็นลักษณะที่ว่าจะแยกผู้ป่วยออกมาจาก
อืม
คนในครอบครัว นะครับเพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดกันภายในครอบครัวหรือว่าในชุมชน
ครับ
นะครับถ้าอาการเยอะก็ก็ติดต่อก็โรงพยาบาลครับก็เป็นแนวทางแบบนี้นะครับที่
ก็คือเขตจะช่วย อืม
กระทรวงสาธารณสุขก็ดีหรือว่ากรุงเทพมหานครก็ดีนะครับได้กำหนดแนวทางอย่างนี้เอาไว้นะครับ
อืมเขตจะดูแลจะคัดกรองให้และถ้าอยู่บ้านไม่ได้ก็ต้องพาไปที่
ค่ะนี่
ศูนย์พักคอยครับ
ที่
ศูนย์พักคอย
ศูนย์พักคอยซึ่ง
ศูนย์พักคอยครับ
ค่ะ
จะมีจะมีรถเขตกทมไปส่งหรือว่าเขาไปเองหรือยังไงครับท่าน
ครับ มีมีครับมีครับมีรถรับส่งทุกสำนักงานเขตนะครับทุกสำนักงานเขตจะมีจะมีรถรับส่งพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อนะครับเข้าศูนย์พักคอยหรือว่าจะไปสถานพยาบาลก็ดีนะครับหรือว่าจะไปตรวจหาเชื้อไปอะไรต่างตามข้อสั่งการของแพทย์
มีรถรับส่ง ครับ
อันนี้เรามีรถบริการหมดนะครับตอนนี้
ครับถ้าอยู่จุดพักคอยแล้วอาการไม่ดีก็อันนี้นำส่งก็ก็ส่งต่อเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับเราจะประสานงานหาเตียงกับศูนย์เอราวัณสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อ
ครับ
ที่จะนำส่งเข้าสู่การรักษาในโรงพยาบาลครับผม
ค่ะ
ท่านตอนนี้สายไหมเนี่ยมีจุดพักคอยอยู่มีเตียงอยู่เท่าไหร่ครับท่านครับที่จะรับได้ทั้งหมด
ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเตียงนะครับเป็นชายหกสิบ เป็นหญิงหกสิบนะครับแล้วก็สามารถที่จะขยายได้อีกประมาณ เอ่อสี่สิบเตียง
ครับ
นะครับอยู่ที่วัดราชนิยมธรรมหรือวัดหนองมะชีนะครับซอยพหลโยธิน ห้าสิบสองนะครับก็คือวัดหนองมะชีนั่นเอง
ครับ
แล้วก็มี เตียงสำรองไว้สำหรับสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับอีกยี่สิบเตียง นะครับเผื่อพระภิกษุสามเณรนะครับจะเป็นในวัดนั่นเองหรือว่า วัดในพื้นที่ หรือว่าวัดใดก็แล้วแต่นะครับที่ประสบปัญหาเรื่องสถานที่ ในการที่จะรักษานะครับทางศูนย์ของเราก็ พร้อมนะครับที่จะให้การดูแลพระภิกษุสามเณร นะครับที่จะที่ที่ที่ติดเชื้อนะครับก็สำรองไว้ยี่สิบเตียงครับซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะครับในยี่สิบเตียงนี้
ครับ ก็แปลว่าตอนนี้ท่านอนุมานว่าทุกเขตอย่างอย่างอย่างเขตสายไหมเป็นเป็นตัวอย่างก็คือว่าทุกเขตก็จะมีจุดพักคอยทั้งหมดที่จะรองรับพี่น้องประชาชนตามหลักที่ว่านี้ถูกไหมครับท่านครับ
มีครับ มีครับ มีครับมีครับผมมีครับผมถ้าอย่างนี้ฮะถ้าสมมุติเขตใกล้เคียงเนี่ยก็ถ้าติดเตียงเต็มนะครับถ้าเตียงเต็มก็สามารถที่จะ
ครับ
transfer มาเขตที่ ยังเตียงไม่เต็มได้นะครับอย่างเช่น อย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นบางเขตเนี่ยนะถ้าศูนย์พักคอยเต็มก็ transfer มาที่สายไหมได้นะครับเป็นเขตใกล้เคียงซึ่งซึ่ง
ครับ อ๋อเขตติดกันใช่ครับ
ซึ่งเราดูแลกันอยู่เราดูแลกันอยู่ภายในเขตใกล้เคียงในขณะนี้ครับผม
ครับ
ค่ะ ช่วงเวลาในการที่จะ transfer จากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ไม่นานหรอกครับคือแค่แจ้งข้อมูลเข้าระบบซึ่งซึ่งระบบระบบเราจะออนไลน์กันหมดนะครับแจ้งข้อมูลเข้าระบบแล้วก็รับเคสนะครับก็ไปรับได้เลยครับใช้เวลาไม่
ครับ
ไม่กี่ชั่วโมงนะครับไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
สมมติอีกทีครับท่านครับว่า
ไม่ไม่ไม่ถึงครึ่งวันฮะฮะฮะ
ทันทีที่พบตรวจพบว่าใครติดเชื้อและโทรไปที่สำนักงานเขตภายในเวลา ไม่เกิน กี่ชั่วโมงครับท่านครับจะมีเจ้าหน้าที่มาเอาตัวไป
ไม่เกินหกชั่วโมงครับเราต้องตอบรับนะครับไม่เกินหกชั่วโมง เราต้องมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปแล้วก็ประเมินอาการแล้วก็จะ
อืม
ให้ทำรักษาตัวที่บ้านหรือว่าเข้าศูนย์พักคอยไม่เกินหกชั่วโมงนะครับที่
ไม่เกินหกชั่วโมงอืม
ทางทางท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับได้ ให้นโยบายนะครับเพื่อเหตุว่า ให้พี่น้องประชาชนเข้าสู่ระบบการรักษาโดยเร็วที่สุดนะครับ
เป็นเกณฑ์มาตรฐานไม่เกินหกชั่วโมงแปลว่าพอตรวจพบว่าติดติดต่อเขตปั๊บหกชั่วโมงเขตจะติดต่อมาและประเมินประเมินว่าอยู่บ้านได้ก็ส่งข้าวส่งน้ำส่งยาอยู่บ้านถ้าไม่ได้ก็มีรถมารับไปอยู่ที่จุดพักคอยถูกไหมครับท่านครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าแนวเป็นอย่างนี้นะครับมีอะไรอยากจะชี้แจงหรืออธิบายเพิ่มเติมไหมครับท่านผอ.ครับเชิญนะครับ
ครับ มี มีนิดนึงครับเอ่อมีนิดนึงครับก็ฝาก เอ่อนำเรียนกับเรียนถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่เคารพท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเรื่อง เอ่อการให้ การระมัดระวังตัวเองนะครับสวมใส่หน้ากาก นะครับงดเว้นการไปในสถานที่เสี่ยง
ค่ะ
นะครับงดเว้นการรวมกลุ่มสังสรรค์อะไรต่างๆการ
ครับ
ทำความรักษาความสะอาดนะครับล้างมือล้างไม้ตัวเองนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะ ช่วยนะครับไม่ให้มีการแพร่ระบาดได้ นะครับก็ขอเอ่อต้องขอวิงวอนนะครับขอกราบเรียนนะครับนำเรียนให้พี่น้องประชาชน ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับให้ใช้ มาตรการในการดูแลตัวเองนี่แหละครับคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะป้องกันการติดเชื้อและก็การแพร่ระบาดของ โควิดนะครับเนื่องจากว่า มาตรการนี้นะครับเป็นมาตรการที่ ป้องกันได้ดีกว่าทุกๆทาง นะครับก็คือการระมัดระวังตัวเองนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับไม่ว่าจะ
ครับ
อยู่ในบ้านก็ควรใส่ด้วยนะครับถ้าหากว่าบ้านเราอยู่หลายคน อยู่ในชุมชนนะครับบ้านใกล้เคียงหรืออะไรต่างๆเราก็ควรใส่ นะครับ เราก็ควรจะสวมใส่นะครับเพราะว่ามันเป็นหนทางที่ดีที่สุดนะครับที่จะป้องกันได้นะครับแล้วก็การเข้าไปสมาคมรวมกลุ่มกันนะครับพูดคุยรับประทานอาหารร่วมกันหรือว่าสังสรรค์ต่างๆนั้นก็เป็นทางหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับที่เป็นการแพร่ระบาดในอัตราที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ใช้ความระมัดระวังตรงนี้นะครับถ้างดได้นะครับก็ควรจะงดนะครับเพื่อเนื่องจากว่าสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ย
ครับ
ผู้ติดเชื้อเนี่ยยังยังไม่ลดจำนวนลงนะครับแล้วก็ ด้วยความห่วงใยในแง่ที่ว่า ระบบการสาธารณสุขของเรานะครับก็รับภาระที่หนักนะครับไม่ว่าสถานพยาบาลก็ดี นะครับระบบการรักษาตัวที่บ้านระบบการดูแลของสปสช.ก็ดี
ครับ
นะครับตอนนี้ก็แน่นนะครับยอมรับว่า ยอมรับว่าแน่นนะครับเพราะฉะนั้น
แน่นครับ
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ดูแลดูแลตัวเองให้มากที่สุดครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะท่านผอคะ
ครับผม ชัดเจนนะครับท่านครับก็เป็นกำลังใจท่านผอ.อนุชิตด้วยนะครับท่านครับและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับผม นะครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ท่านผอ.อนุชิตพิพิธกุลผอ.เขตสายไหมก็มาอัปเดตนะคะเรื่องของชุมชนพูนทรัพย์ที่เขตสายไหมเนี่ยนะคะตรวจพบวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ยพบผู้ติดเชื้อ สิบห้า คน
ครับ
วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์พบ สิบเจ็ด คนรวม สามสิบสอง คนนะคะ
อืม
ซึ่งก็จะแบ่งเป็นไปอยู่ทั้ง Home Isolation แล้วก็ไปอยู่ศูนย์พักคอยด้วย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ยสามารถโทรศัพท์เข้าไป ยี่สิบ คู่สาย ห้าสิบ สำนักงานเขต ซึ่งสามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าทำงานแบบบูรณาการกันหลายๆเขตได้
ครับ
สมมติเขตหนึ่งเตียงเต็มก็สามารถที่จะส่งต่อ transfer เนี่ยผู้ป่วยภายในระยะเวลา หก ชั่วโมงนะคะก็ส่งต่อผู้ป่วยเนี่ยเข้าสู่การรักษาได้ด้วย
อืม
นะคะ
ก็ถ้าสรุปที่ท่านผอ.สะท้อนให้เราฟังก็คือว่าเนี่ยทั้งสามสิบสองรายเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อแทบจะหาผู้ป่วยยังไม่ได้เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือติดเชื้อแต่ว่าอาการแทบจะไม่มีหรือมีก็เล็กน้อยเจ็บคอคันคออะไรพวกนี้นะ
ไม่ค่อยแสดง ใช่ค่ะ
อ่าก็แสดงว่า มันก็ไม่ได้หนักเพราะงั้นถ้าเราพอติดปั๊บแล้วเราร้อนรนว่าเราต้องไปมีเตียงมีเตียงเนี่ยนะเตียงมันก็จะเต็ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีที่รับด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปเบียดเตียงผู้ป่วยโรคอื่นด้วยเพราะงั้นตอนนี้โรคนี้ก็ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากติดเชื้อนี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะยัง ใช่ค่ะ
นะ